สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับกับปิงปองวิริยะลิยกุลจาก Sony Thai นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการตั้งค่าฟีเจอร์นะครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถตั้งค่าหน้าจอนะครับ ให้เป็นสีแบบปกตินะครับเวลาที่คุณเปิดใช้งาน S-Log หรือ เอช แอล จี นั่นเองนะครับผมก่อนดูการรบกวนทุกคนช่วยกด Like กด Subscribe ให้กับ Sony Thai ด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับผม โอเคครับสำหรับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนที่ถ่ายวิดีโอมาสักพักหนึ่งคงจะต้องรู้จักการใช้งานตัว Picture Profile นะครับที่จะทำให้คุณสามารถเปิดใช้งานค่าแกมมาแบบ S-Log หรือว่าพวก เอช แอล จี ต่างๆได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถที่จะเก็บในเรื่องของสีในวิดีโอได้ดีขึ้นนะครับและก็เหมาะกับการนำไปทำ Color Grading ได้อย่างดีเลยนะครับทำให้หลายๆคนนะครับหันมาสนใจแกมมานะครับที่เป็นพวก S-Log หรือว่า เอช แอล จี กันมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งบางครั้งการใช้งานตัวที่เป็น S-Log หรือ เอช แอล จี พวกนี้นะครับเราเปิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอนะครับการแสดงผลเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็คือจะเป็นสีวิดีโอที่ค่อนข้างแฟลตนะครับผมไม่มีสี มีความจืดชืดของภาพนะครับเกิดขึ้นในหลังหน้าจอของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นปกตินะครับผมเวลาที่เราเปิดใช้งาน S-Log แต่ทีนี้การที่เราเปิด S-Log แล้วเราเห็นสีแบบนี้นะครับมันทำให้บางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะวัดแสงผิดพลาดได้นะครับรวมถึงเรื่องของการหาโฟกัสนะครับผมแล้วก็ค่า white balance เนี่ยอาจทำให้เกิดการที่เราตั้งค่าตรงนี้ผิดได้ซึ่งพอเราวัดแสงผิดพลาดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราไปตัดต่อนะครับการที่จะทำให้แบบ สีมันกลับมาหรือว่าการที่เราจะ grading ต่างๆเนี่ยครับทำได้แบบ ลำบากลำบนมากนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Gamma Display Assist นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้คุณสามารถเห็นสีที่เกิดขึ้นนะครับเวลาที่เราถ่าย S-Log นั่นเองหมายความว่าเราจะบันทึกวิดีโอไปเป็นแบบ S-Log นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นจากหน้าจอนะครับจะเป็นสีแบบ Rec เจ็ดศูนย์เก้า นะครับผม ส่วนวิธีการเปิดใช้งานนะครับก็ทำง่ายๆครับผมกดเมนูเข้าไปนะครับไปที่หน้าของกล่องเครื่องมือนะครับผมหาเมนูที่มีชื่อว่า Gamma Display Assist นะครับเปิดเข้าไปนะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้ตัว Gamma Assist แบบไหนนะครับมี S-Log สอง S-Log สาม แล้วก็พวก เอช แอล จี นะครับ ก็วิธีการตั้งนะครับก็ตั้งให้ตรงกับค่า Picture Profile ที่เราตั้งไว้นะครับถ้าเราเลือก Picture Profile ตัวที่เป็น Gamma แบบ S-Log สอง ก็ตั้งเป็น S-Log สอง นะครับถ้าเราใช้เป็น เอช แอล จี ก็เลือก Gamma Display Assist แบบ เอช แอล จี นั่นเองนะครับผมก็คือตั้งให้มันตรงกันนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะได้หน้าจอมอนิเตอร์นะครับตรงกล้องเนี่ยเป็นแบบสีปกตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยกะแสงได้อย่างถูกต้องง่ายขึ้นนะครับผมข้อควรระวังนะครับก็เวลาที่เรามาเปิด Assist ตรงนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะปิดเวลาที่ใช้งานเสร็จแล้วด้วยนะครับเพราะว่าตัว Picture Profile นี้มันก็มีผลทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับถ้าเราลืมปิดทำให้ในบางครั้งที่เราอาจจำเป็นต้องใช้งานต่อนะครับมัน ยังบันทึกเป็นแบบ Picture Profile ที่แบบซีดๆนี้นะครับ ภาพที่ได้ออกมาหรือวิดีโอที่ได้ออกมาก็จะเป็นซีดๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้กับ Channel Sony Thai ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกับผมได้ใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ